ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อไม่ได้ลงคลิป มื้อนี้ก็มา บ่อเก่าเนี่ยครับบ่อเก่าที่เคยได้ปลาสวายกับปลาดุกหลายๆเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนะครับมื้อนี้ว่าเดี๋ยวปลานิ่นขึ้นมาจาก3-4โตนะครับเนาะเอามาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ อันนี้ อย่าด่ามานะครับ บ่อนี่มันบ่แม่นบ่อปลาเลี้ยงนะครับเนาะปลามันมาน้ำ พี่น้องเห็นคลองพุ่นบ่คู่พุ่น คู่ที่ทั้งเทิงพุ่นนะครับ ทานลงไปมันเป็นคลองครับคลองอ้อมเลยหมู่นี้เขาไม่ได้ขุดบ่อนะครับหมู่นี้เขาไม่ได้ขุดบ่อแต่ตรงนี้มันเป็นดินที่เขาเอาขึ้นมาถมทีนะครับมันก็เลยเป็นแอ่งอยู่นี่ วันนี้พอน้ำมันหลากปลามันเขามาอยู่ที่นี่ครับพี่น้องครับไปลุ้นน้ำกันครับว่ามันสิมีปลาพอได้กินแรงมานะครับเนาะไปครับ เอาพี่น้องสภาพนี้ไม่ต้องจอบบ้อนหรอกเนาะเอาเลยนะครับเนาะแต่ปลานิ่นจากโตสองโตก็โอเคแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องคุณ บิ๊กไบค์ครับพี่น้อง บิ๊กไบค์ไม่ได้เอาบิ๊กไบค์นะครับมื้อนี้เอาปลานิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวปล่อยไปจัก นาทีสองนาทีก่อนครับ ให้แหมันลงพื้นก่อน เอาไปพี่น้อง เบิ่งแหครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เนาะแต่ว่าที่บ้านลงไปนี่สวายออกคุณ เคยตื้นนี่ครับปลาสวายเคยตื้น ที่บ้านเอาปลานิ่นซื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะบ้านเอาปลานิ่นไปเฮ็ดกับข้าวกินเนาะ อันนี้มันบ่แม่นปลาเลี้ยงนะครับมันบ่แม่นปลาเลี้ยง โอ้เต็มแหยาพี่น้องปลากี่เดือด โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ ติดบิ๊กไบค์เรามากในแหนี่ คุณอ่ะ แต่ว่าปลานิ่นเนี่ยมีแน่นอนครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวปลานิ่นตัวเดียวพี่น้อง นี่ปลานิ่นตัวเดียวที่เห็นเนาะ อาจจะมีตัวเดียวนี่แหละครับ ตัวหรือสองตัว อาจจะตัวเดียวพี่น้องนี่ปลานิ่นนี่ นี่ ครับ ผมงามอยู่นี่โอ้ขี้ตมโอเคครับผมเดี๋ยวลองมายังเถื่อเนาะ โอ้พี่น้อง บาทแรกได้ปลานิ่นตัวเดียวเพราะตั้งใจเสียเอาปลานิ่นนี่กับเขา ปลานิ่นไปอยู่ครับบ่รู้ไปใส่เบิดเนาะ เดี๋ยวลองมึงอีกเทื่อนะครับเนาะ โอ้ บัดนี้ได้ปลานิลสองตัวพี่น้องนี่ ได้ปลานิลสองตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยตัวหนึ่งเนาะ ก็โอเคแหละครับ ก็สิพอส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งสรุปผลงานครับ มา